สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับฟิล์มอีกแล้ววันนี้เราจะมาทำคลิปอัปเดตน้องหนูแฮมสเตอร์กันนะคะก็คือวันนี้สั่งของมาด้วยแหละแล้วของก็เพิ่งมาส่งนะคะก็จะเป็นอาหารเจของน้องคือฟิล์มรู้สึกว่ามันดูแบบน่าทาน <laughs> คือรู้สึกเองแล้วก็คิดว่าน้องน่าจะทานด้วยนะคะก็เลยซื้อมาให้นี่เลยก็สั่งมาจากใน Shopee นะคะก็จะเป็นร้าน Hamster Thailand อันนี้จะเป็นสูตรเจเนาะอาหารผสมแล้วก็ซื้อทรายอาบน้ำมาด้วยเป็นของบัดดี้นะคะนี่อันนี้จะเป็นแบบว่าแบ่งขายฟิล์มก็เอามาลองก่อนเพราะเห็นมีพี่เขาแนะนำมาบอกว่ามันดีกว่าตัวที่ฟิล์มใช้อันเก่าเนาะฟิล์มก็เลยโอเคเดี๋ยวมาเปลี่ยนละกันแล้วก็ซื้อกระเบื้องเย็นให้เขาเพิ่มด้วยนะคะเขาบอกว่าแบบว่าของแบบว่าที่คนใช้แบบว่าในบ้านจริงๆอ่ะมันเย็นกว่าอันนั้นฟิล์มก็โอเคเดี๋ยวซื้อมาเพิ่มเพราะมันอันนึงก็ไม่แพงมากนะคะแล้วก็อันนี้อาจจะเสียงดังนิดนึงเนาะเพราะว่าพ่อกับแม่เขาทานข้าวอยู่ฟิล์มก็มาถ่ายคลิปก็วันนี้เราจะมาเปลี่ยนที่รองกรงให้น้องด้วยนะคะเพราะว่าเคที่ของฟิล์มเนี่ยมันหมดแล้วแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันประมาณ2อาทิตย์แล้วฟิล์มก็เลยจะมาเปลี่ยนเนาะอันนี้ก็จะเป็นของรอบก่อนที่เราให้ดูเนาะก็จะเป็น small pet แบบนี้กลิ่นกุหลาบนะคะมาเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันแล้วก็เดี๋ยวจะมาให้น้องทานแบบสูตรเจนด้วยนะคะที่เป็นตัวอาหารอันนี้ก็จะเป็นกระปุกเก่าที่เป็น H1 เนาะ มาเดี๋ยวเรามาถ่ายตรงกรงกันแล้วก็มาเปลี่ยนให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะคะนี่นะคะทุกคนก็จะเป็นกรงของฟิล์มมาเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนให้เขากันแล้วก็ ฟิล์มจะมาเช็ดตรงชั้นลอยให้เขาด้วยนะคะมันมีตะขาบเยอะแยะไปหมดเลยแล้วคือบ้านเราเลี้ยงแมวด้วยนะคะทุกคนรู้แฟนคลับรู้ แต่ว่าแมวฟิล์มก็คือจะแบบว่าชอบมาดมๆกรงอะทุกคนงงมากว่าเขาจะดมอะไรกันขนาดนั้นไม่เคยเห็นหนูแฮมสเตอร์กันเหรอ อึ๊บ มาถอดเรียบร้อยชุบชุบอ๋อลืมเอาไอ้นี่ออก <laughs> ลืมเอาอันนี้ออกเอาของตรงนี้ออกก่อน อันไหนที่แบบว่าไม่จำเป็นหยิบออกมาก่อน อันนี้คือจะเป็นอันเก่านะคะแผ่นเย็นอันเก่าฟิล์มจะเปลี่ยนให้เขาเนาะก็คือให้เขามี2อันนั่นแหละ อันนี้เอาไฟก็คือเหมือนเอามาตกแต่งอะ แล้วก็อันนี้เคาะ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  สกปรกมากเลยข้างในเดี๋ยวฟิล์มก็จะเอาผ้าเย็นมาเช็ดนะคะหรือว่าผ้าเปียกมาเช็ด ส่วน ลู่วิ่งก็เอาออกด้วยเอาออกให้หมดเลยดูดิมันเป็นคราบฉี่เขาอะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวต้องเอาออกมาเช็ดน้ำปุ๊บ อ่ะเอาออกมาเวลาเปลี่ยนทีนึงก็คือแบบโอ้เหมือนแบบว่าทำความสะอาดบ้านครั้งยิ่งใหญ่อะไรเงี้ย เผื่อ ดูดิแบบความแบบ ขี้แฮมสเตอร์แล้วก็เป็นคราบๆข้างในเราก็จะมาเช็ดกันนะคะ อ่ะเอาออกมาก่อนแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำเขาอ่ะเคาะเคาะเคาะคืออันนี้ฟิล์มยังไม่ได้ใส่ทรายให้เขานะคะใส่เป็นที่รองกรงคือทรายเพิ่งมาถึงวันนี้ไง ดูทุกคนความแมวแบบว่ามุง
น้องอ่ะ
เดี๋ยว น้องอยู่ในบ้านไงดู อันนี้ก็คือแบบว่าเขาแบบคุยๆไว้ก็คือแฮมสเตอร์ฟิล์มจะอยู่ในนี้
ไว้กับหนูกันไหม
ไม่เอา นี่แฮมสเตอร์เราอยู่ในนี้นะคะ อ่ะอย่ายุ่งกับในนี้ เดี๋ยวฟิล์มจะเอาเขาไว้ในกล่องก่อนนะคะแล้วฟิลจะถือเอาไป
มันใส่มาในกล่องเหียหนูดูแล
เดี๋ยวใส่ไว้ในกล่องก่อนดีกว่า
มีของแถมด้วย
ใช่มีของแถมด้วยแต่ว่าเดี๋ยวเราเอาเขาไว้ในกล่องก่อนให้อยู่กับฟิลก่อน
ถ้าหายก็ไม่รู้เลยพอเขา
ดูน้องแมว เอ้ย เลิกยุ่งกับตรงนี้ก่อน ดู มันไม่ใช่กระบะทรายตัวเอง อย่าเข้ามา เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บอันนี้เขากันนะคะ ฮู้ Hey yo what's up man เพื่อ
โอเค
ฟิลทำอะไรกับแฮมสเตอร์พี่
A few moments later.
เรียบร้อยแล้วทุกคนเอ้ย
เตรียมตัววางบอมแล้วนะ
เอ้ย แมว อ่ะ ฟิล์มก็จะเช็ดชู่เปียกมาเช็ดนะคะ จริงๆมันต้องออกไปล้างน้ำแหละ แต่ฟิล์มรู้สึกว่ามันแห้งช้าเดี๋ยวขอเช็ดทำความสะอาด
แฮมสเตอร์พี่ฟิล์มชื่ออะไรคะมีคนถามมา
ชื่อน้องเทียนหอม ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมาใส่ที่รองกรงกันนะคะ ที่รองกรงอันใหม่ small pet อ่ะ คือจะบอกว่าฟิลขากรรไกรไหน <laughs> อ่ะ เดี๋ยวระหว่างรอกรรไกรเดี๋ยวเราจะมาเช็ดตัวนี้กัน อันเนี้ย ฉันลอยอันนี้กันนะคะ คือแบบว่ามันแบบว่าบูบีมาก โอ้ยเป็นคราบ เช็ดหน่อย
โอ้ยมีกุหลาบด้วย
ก็มันเป็นกลิ่นกุหลาบอะโห เช็ดคงเช็ดคราบออกมาแล้ว แล้วก็เราจะมาเช็ดลู่วิ่งด้วย เอ้ย เงียบหัวให้ นั่น นั่น ว่าแล้ว ความซนอะทุกคน ความซนของแมวบ้านเรา แต่อย่างที่บอกน้องจะไม่ยุ่งกับหนูแฮมสเตอร์นะคะ เพราะว่ามันอยู่ในกรง เช็ดก่อนคือแบบวุ่นวายมาก
สวย
เช็ดแบบพอประมาณ แล้วก็ เอาแบบแห้งมาเช็ดต่อ
โอ้ยตัวใหญ่จัง
แน่นอนพี่เลี้ยงดี
ป่ามันอายุหลายแล้ว
<laughs> หลาย ใช้คำว่าหลาย อายุหลายคืออะไรวะ
หลายอะ
คืองงมากว่าแบบวิ่งวิ่งอยู่แล้วเขาปวดฉี่เขาก็ฉี่เลยอะ <laughs> คือแบบมันเป็นคราบอะทุกคน
ของหนูคือแบบโอ้โหไม่ฉี่ในที่ฉี่
หรอ ของพี่เขาฉี่เป็นที่นะ มั้งนะ
ทำดีไม่
เดี๋ยวพี่จะมาเช็ดตรงนี้ใหม่อีกรอบนะคะ แล้วก็ข้างบนเหมือนจะเป็นคราบของแบบว่าอึน้องแมวนะ แบบเวลาเขาเหยียบอะ เหยียบอึตัวเองแล้วมาขึ้นบนกรง เรียบร้อย สะอาด กรงเราก็สะอาดแล้วนะคะ จากเมื่อกี้ที่เขาเป็นคราบ เราก็จะวางตัวกรงไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวที่รองอันนี้กัน เราจะมากรีดน้องกัน คือแบบกลิ่นกุหลาบจริงปะ ดมก่อน มีกุหลาบแบบนิดๆ <laughs> แล้วก็เนื้อเขามันจะแบบว่าไม่เหมือนเคที่อะ เคที่มันนิ่มกว่านี้อะ แต่เขาบอกว่าอันนี้ก็ดี ฟิล์มก็โอเค
ขอลองจับโอ้มันเหมือนกระดาษอะ
เหมือนกระดาษเช็ดชู่อะ
ไม่ทิชชู่นิ่มกว่านี้อันก่อนอะเหมือนทิชชู่เนี้ยมันเหมือนกระดาษแห้งอะ
อ๋อเหรอ เหรอ
เหมือนทิชชู่ที่โดนตากแดดแบบแห้งๆมีกุหลาบด้วยอันนี้ซื้อมาราคาเท่าไหร่คะ
อุ้ย 100 กว่าบาทนั่นแหละ ก็คือห่อหนึ่งน่าจะใช้ได้ประมาณ3ครั้ง ไม่ก็2ครั้งหน่อยๆ แบบเวลาแบบเปลี่ยนบางจุดอะไรเงี้ยก็เหลือประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่รองกรงของเราเรารองไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะมาใส่บ้านเขากัน บ้านอันนี้ก็ไม่ได้เลอะอะไรมากนะคะ เพราะว่าเขาไม่ค่อยขึ้นมาอยู่ด้านบนเขาจะนอนอยู่แต่ข้างใน เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัวห้องน้ำนะคะ ก็คือเป็นทรายบัดดี้เนาะ เดี๋ยวพิมจะเอามาใส่ไว้ในอันนี้เขาทรายบัดดี้เขานะคะ
มันคืออะไรคะ
ทรายอาบน้ำไง เดี๋ยวเราจะมา ตัดกัน จริงๆอ่ะพี่อยากได้ เอ้ย เข้ามาทำไมนี่ เนี่ย ไม่ต้องร้องเลย เดี๋ยวเรามาดูกัน
ถอนคำพูด
เลิกเข้ามาก่อน มันไม่ใช่ที่ของพวกเจ้า เข้าใจหรือไม่ อ่ะ เราจะมาปิดอันนี้ก่อนละกัน กันน้องแมวเข้ามา เดี๋ยวฟิล์มขอเคลียร์ของแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ของในกรงต่อ เรียบร้อยแล้วทุกคน ฟิล์มก็ใส่กรงข้างบนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเช็ดพวกอันนี้ เมื่อกี้ยังไม่ได้เช็ดเลย เดี๋ยวมาเช็ดกัน เช็ดคราบออกให้หมด แล้วก็เดี๋ยวเช็ดแผ่นอันนี้ด้วย คือไม่เคยเห็นเขานอนนะ แต่แบบมีแต่รอยเท้าเขาเต็มเลยเนี่ย แล้วก็กระดาษทิชชู่แบบแห้ง เช็ด ฟิล์มไม่รู้ว่าคนอื่นเขาล้างกรงกันยังไง แต่ฟิล์มแบบล้างประมาณนั้นเลย ให้มันแบบว่าสะอาดไม่เป็นคราบเหมือนเมื่อก่อน อ่ะ อันนี้ก็คือไว้ไหนดี
นี่คืออะไรคะอยากรู้มาก
กระเบื้องเย็นเหมือนกันเนี่ยแหละ แต่ว่าจะเป็นแบบว่าเอาไว้แบบแปะพื้นบ้านเราเลย แต่ว่าเขาทำมาเป็นไซส์อันเล็กๆ อารมณ์เหมือนพวก tester อะให้ลองสัมผัสอะไรเงี้ย แต่ว่าเราเอามาใช้กับแฮมสเตอร์ไงให้เขาเย็น อีกนิดก็คือแบบว่าหาปูนมาทาแล้วก็แปะ
อ๋อ
อ่ะ เดี๋ยวนี้ไว้ข้างบนละกัน เขาจะใช้ไหม
อ้าว
อาจจะวางไว้ข้างล่างตรงนี้ละกัน อ่ะ วางไว้ตรงกลาง ส่วนอันนี้ก็คือไว้ข้างบนเหมือนเดิม
อืม
จบ แล้วก็จักวิ่ง
หรูมากเลยลูกพี่
แน่นอน หรูกว่าคนอีก เอาใส่ไม่ได้
ติดข้าง
Much, much, much later.
ฟิล์มไม่ชอบเวลาใส่อันนี้มากๆทุกคน <laughs> มันแบบว่าดูยุ่งยากอะ เรียบร้อย ใส่ตัวจักรแล้ว แล้วก็บ้านเขาตรงนี้ โคมไฟด้วย ทิ้ง อ้าว บันไดทางลงของคุณ อาหารที่กินเหลือจากเมื่อเช้า วิ่งใหญ่เลย วิ่งลู่วิ่งใหญ่ ส่วนน้ำ ดูสำรวจใหญ่ คือแบบเวลาทำความสะอาดทีนึงก็เหมือนลืมกรงตัวเองว่าแบบ เอ๊ะ กรงตัวเองเป็นยังไงอะไรเงี้ย คือฟิล์มอยากรู้ว่าเนี้ยเขากินเหรอทุกคน มันเป็นเหมือนแบบสมุนไพร เขาจะแบบดมๆไหม ดมดิ ดม กินด้วย โอ้ my god กินปะนี่ ไม่กิน เดี๋ยววางไว้ให้ก่อนละกัน อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอาหารสูตรเจกันที่เราแบบว่าเพิ่งซื้อมาให้เขานะคะ เขาจะกินไหมอันนี้ก็รอลุ้นนะคะ เพราะฟิล์มรู้สึกว่ามันดูน่าทานจริงๆนะเจ้าแฮมสเตอร์มาดูซิ ว่าเจ้าจะกินอะไรในนี้บ้าง นั่นนั่นหนักเลยเอ้ยเปิดทางนี้ไม่ได้ให้กระโดดลงนะเว้ยเอาหนีบมือ อ่ะเอาเขามุดเข้าบ้านไปแล้วอะ เปิดทางนี้ก็ไม่ได้เข้าเหมือนกันมาดมมาดมเร็ว เรียกเป็นแมวเลย มาดมมาดมอุ้ย มาดมมาดมมาดมเหมือนดมแต่ว่ายังไม่ทานนะคะแปลว่าเขากำลังสำรวจอยู่เพราะแบบที่รองกรงก็เปลี่ยนอันใหม่ อ่ะ เดี๋ยวออกมาอย่างนี้ก่อนนะคะทุกคนไม่ต้องตกใจเรื่องน้องแมวเพราะว่าแมวบ้านนี้ไม่ยุ่งอะไรกับแฮมสเตอร์อยู่แล้ว แต่ว่าแฮมสเตอร์เราเนี่ยห้าวมากจะกัดตัวนู้นตัวนี้อันนี้คืออะไรมันกินเนาะ ดมดมแล้วกินไหม เฮ้ย <laughs> เข้ามายุ่งกับน้องหนู นี่แปลว่าเขายังไม่กินเขาอาจจะแบบงงๆกับบ้านใหม่
ถ้าเปิดนี่ตบมือนะ
อ่ะเดี๋ยวให้เขาขึ้นไปอยู่ตรงนู้นก่อน อย่าเพิ่งยุ่งตรงนี้ได้ไหมงั้นเดี๋ยวอันนี้ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันดูทรงเหมือนเขาจะยังไม่ทานแล้วก็เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ แต่ว่าแฮมสเตอร์เราตอนนี้ก็คือเดินไปเดินมารอบบ้านเลยนะคะเหมือนกำลังแบบสงสัยว่าแบบเอ๊ะทำไมที่รองกรงเปลี่ยนไป ทำไมกรงเราดูสะอาดขึ้นอะไรเงี้ย อ่ะอีกแล้วอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้ว อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับกรงที่ฟิล์มเนี่ยมาทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนที่รองกรงให้เขาแล้วก็ซื้อทรายบัดดี้มาให้เนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วตอนนี้นะคะฟิล์มก็ได้มาทำความสะอาดกรงเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยฟิล์มก็รู้สึกว่าตัวเองอะเลี้ยงแฮมสเตอร์แบบถูกวิธีแล้วนะจากที่หลายๆคนแนะนำเนาะเช่นที่รองกรงอาหารทรายหรือว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆให้เขาแบบว่าได้ใช้ได้เล่นเนาะก็เปลี่ยนไว้หมดแล้วนะคะแต่ว่าถ้ามีใครบอกว่าอยากให้ฟิล์มเปลี่ยนอะไรกันอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้นะคะอันไหนฟิล์มเปลี่ยนได้ฟิล์มก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปเนาะแล้วก็ถ้าเพื่อนเนี่ยอยากให้ฟิล์มมาอัปเดตเกี่ยวกับน้องหนูแฮมสเตอร์อีกก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ฟิล์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย